การเลือกตั้งกรรมการสภาเภสัชกรรมครั้งนี้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อการทำงานของทุกท่าน ซึ่งเป็นเภสัชกรในอนาคตหรือ Next Normal Pharmacist การเลือกตั้งครั้งนี้เราได้จัดสิ่งอำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกอย่างเต็มที่ โดยเราจัดการเลือกตั้ง สอง วิธีนะครับ วิธีที่หนึ่งก็คือวิธีลงคะแนนออนไลน์ ท่านจะต้องลงคะแนนในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า ตุลาคม ปี หกสี่ และวิธีที่สอง วิธีลงคะแนนด้วยบัตรเลือกตั้ง ท่านจะต้องส่งคะแนนภายในวันที่ สิบห้า กันยายนถึง สิบห้า ตุลาคม ปี สองห้าหกสี่ แต่ทั้งสองวิธีนี้นะครับ จะต้องส่งมาให้ถึงสภาเภสัชกรรม ภายในเวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น โดยเราจะนับคะแนนในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจะประกาศผลการเลือกตั้งในวันนั้นครับ ผมขอเชิญชวนสมาชิกสภาเภสัชกรรมทุกท่านได้มาร่วมกันใช้สิทธิ์เลือกกรรมการสภาเภสัชกรรม เพื่อนำพาสภาเภสัชกรรมของเราเข้าสู่ยุค Next Normal ด้วยกันครับ